สวัสดีครับผมมาพบกับบ่าวต๋อยกกอกคือเก่าคือเดิมนะครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มาฟังนะครับผม เซียนซือนะครับ ทำนาย บ้านนะครับของลุงว่า ควรจะแก้ไขอะไรยังไงนะครับมา ดูกันนะครับมาฟังดูกันนะครับผมพ่อแม่พี่น้องนะ
รู้สมั่งไผ่เป็นไผ่นะครับ มาคุยกันอ่านเมนนะครับมาแล้วเกินร้อยหกสิบแปดและตกใจจะให้คุยเรื่องอะไรนะครับ เกินร้อยหกสิบแปดแล้วนะครับ ก็ เรื่องประตูเดี๋ยวพิมพ์ที่พิมพ์ตัดไปนะครับสองนาทีกว่าๆทำเป็นคลิปให้ลุงนะครับผมจะกลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้หนึ่งชั่วโมงแล้ว นะครับ มันหล่อขนาดไหนวะขุนแผนบอกนะสกุณาบอกใช้เพลงด่ามันเลยเฮียนะครับชมสุภักบอกว่าขุนแผนบอก YouTube สายลุงมีหน้ามันมันหล่อขนาดไหนวะ มึงไปเอาหน้ามาใส่ก่อน อ้าวจำอีกาขาวไม่ได้เฮียสิโอ้โหมึงแปลงร่างอีกแล้วอีกาขาว โอ้หลอกซะกูงงเลย อ๋อแสดงว่าพวกกัน ขุนแผนอีกาขาวเปลี่ยนอีกแล้วโอ้เชอรี่เขารู้โอเคตามนั้น พี่ไม่ให้ใครแน่น้องพี่พี่ต้องปกป้องสิว่า พี่อย่าอีกอย่างพี่ลบไปหมดแล้วค่ะอ๋อโอเคนะครับ เป็นอีกาขาวไอ้มโนจังอีกาขาวขุนแผนโอ้โหไว้ใจใครไม่ได้เลย ไอ้ช่องนี้แม่งสายลับเยอะนะข้าวทิพย์ใช้มโนที่ตามบล็อกเมื่อคืนป่ะเออใช่ไอ้มโนจังอีกาขาวขุนแผนคนเดียวกัน เออแต่ดีว่ามันมาท้าต่อยแล้วผมก็เลยเปิดเพลงให้คุณฟังเฉยๆอย่างนั้นแหละผมทำไว้นะครับผมรู้อนาคตนะครับอนาคตลุงพลใครอยากรู้กดหนึ่งหกแปดเก้า อนาคตลุงพล ถ้าไม่ทำประตูสุริยันจันทรา ใครอยากรู้กดหนึ่งหกแปดเก้า ไว้ใจผมได้คนเดียวครับพี่ใช่ไอ้ลุงโลดไหมบิวไว้กูเปิดแอร์ก่อนร้อนนะครับสวัสดีคุณอิ๋วซีเอ็มสวัสดีเฮเดนหกแปดเก้านะครับเดี๋ยวจะคุยอนาคตลุงพล นะครับไอ้ลุงลิงเขาได้จังหวะเอายอเลยเอาไว้ใจผมได้คนเดียวครับเป่าหูกูใช่ไหม นะครับ ตอนนี้ลุงไปซื้อรถตู้ใช่ไหมครับดาวไปห้าแสนอนาคตลุงพลพูดสั้นๆช้าๆชัดๆดูปากนัชชานะคะทุกอย่างจะเป็นดังคำเล่าถ้าลุงไม่ทำประตูสุริยันจันทราลุงจะมีรถสิบล้อ พูดแค่นี้ ใครเข้าใจกดหนึ่งใครไม่เข้าใจกดศูนย์ถ้าลุงไม่ทำประตูสุริยันจันทราลุงจะมีรถสิบล้อฟรี เอฟ ซี ส่งมาให้บอก ไม่น่าจะใช่ เอฟ ซี น่าจะเป็นฝั่งนั้น ส่งรถสิบล้อมาให้ลุงกดหนึ่งเข้าใจนะครับพูดแค่นี้เพราะผมพูดอะไรแล้วมันจะเป็นจริง ศูนย์มีคนไม่เข้าใจไว้ ลุงครับทำประตูเออ โอ้มีคนไม่เข้าใจสองคนมาแคทแคทขำขนขนดินบอกค่ะบอกขนดินหรอก ฟรีลงข้างทาง พูดแค่นี้พูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะเป็นเร็ว นะครับไม่เชื่อไปถามมาดามเดี๋ยวให้มาดามพูด ให้มาดามลาเต้พูดนะครับผมไม่พูดมันไม่ใช่จริต ของอาจารย์ เพราะผมวาจาสิทธิ์ถ้าผมพูดแล้วมันจะเป็น มาเอาเฝ้าบ้านลุง เข้าใจนะครับผมพูดแค่นี้นะคุณอิ๋วคุณรักเธอ ผมพูดแค่นี้ไปฟังมาดามลาเต้ไลฟ์เมื่อไหร่เขาให้เขาคุยเรื่องรถสิบล้อ เป็นการเตือนแต่ถ้าทำประตูสุริยันจันทราจะช่วยได้เยอะครับ นะครับรถ บี เอ็ม เป็นเหตุสังเกตได้มันทำให้ใครหลายคนได้รู้อะไรบางอย่าง ย้ำวันที่หนึ่งเดือนหกผมโทรหาลุงพลลุงพลไม่รับผมจะบอกลุงพลว่าไม่ต้องไปกรุงเทพ ให้มาที่กกตูมเอายูทูบเบอร์มาให้หมดเดี๋ยวผมจะส่งลูกน้องไปเจ็ดแปดคนชายฉกรรจ์แต่งกายคล้ายทหารพาลุงไปมอบตัว นะครับไม่ต้องขับรถเหนื่อยเปลืองน้ำมัน เพราะถ้าไปแล้วมันก็ต้องโดนอยู่แล้ว นะครับแล้วผมจะบอกว่าให้ลุงขับรถไปคนเดียวแล้วให้มีรถคนอื่นตามก็จะไม่ได้โดนคดีพาหนีสุดท้ายก็โดนคดีพาหนีโดนกันไปคนละห้าหกคดีแล้วคดีนั้นใครเป็นคนทำดูเหมือนเท่แต่ไม่เท่นะครับพาไปสภาแล้วก็ทัวร์ลง ไม่ได้มีเรื่องดีมองให้ออก มองให้ออก ไม่ใช่เรื่องดีมองให้ออกนะครับ เข้าใจนะ อ่าเข้าใจอย่าพูดอาจารย์เยอะนะครับไม่พูดคุณอาทิตย์เข้าใจถ้าไปกกตูมสักก็จบไม่ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ไม่ต้องไปเป็นเครื่องมือการเมือง ไม่ต้องไปเพิ่มความโกรธแค้นไม่ต้องไปหักหน้าผบตร กกตูมแล้วจบเลยก็ไปไม่เห็นมีปัญหานี่ เรื่องไงรองลุงก็ไปไม่เห็นมีปัญหาเลย ถูกไหมไปที่กกตูมใครเห็นด้วยกดหนึ่งเก้าแปดสาม สุดท้ายก็มีคดีแล้วใครเป็นคนทำคดีได้คดีอีกเพียบ สี่ห้าคนแต่ก็ชนะนะครับแต่ก็ชนะ เอาใครไปถอนของก้อยทำไม นะครับใครเห็นด้วยกดหนึ่งเก้าแปดสาม หนึ่งเก้าแปดสาม แต่เรื่องมันเกิดไปแล้วก็เกิดไปก็กลายเป็นเท่นะครับอวยพรวันเกิดดีนะครับเราก็มีกัลยาณมิตรเราก็อวยพรวันเกิดแต่คนอื่นจะคิดไม่ดีแล้วแหละ จะน้อยแล้วแหละแต่ไม่ใช่ผม นะครับคนที่โดนฝั่งนั้นฟาดมา ผมใช้คำว่าฝั่งนั้นเลยนะครับ น้องชายเราหล่อน่ารักด้วยค่ะเออ นะทุกคนเข้าใจนะครับถูกไหม ไปกกตูมก็จบทำไมต้องไปตรงนั้น ไปแล้วก็โดนคดีกัน พี่เมเดก็โดนป้าก็โดนใครอีกอะ ถูกไหมครับมันดีตรงไหนอะ มันดีตรงไหน แต่ยังเข้าใจว่าดีเข้าใจว่าเขาช่วยแล้วไปดูคำพูดในเพจแต่ละเพจ แต่ละคำ กดหัวลุงอย่างก็อะไร ถูกไหมคนอื่นละเชียร์ลุงจะตายมาดามลาเต้ปุ๊บทุกคนก็ลุงลุงลุงเอาลุงเป็นที่หนึ่งแต่ไปอยู่ตรงนั้นโดนกดโดนกดโดนกด ยิ่งกดยิ่งวิ่งเข้าหาเขาไอ้ผมมาวิ่งเข้าหาลุงแล้วก็โดนผลักออกผลักออกถูกไหมครับ ไปเป็นเหยื่อล่อให้เขาดังทุก ฉลาดชมสุภักดิ์ ไปเป็นเหยื่อล่อให้เขาดังไปเป็นเครื่องมือผมพูดมาตลอด ตามวิชาฮวงจุ้ยผมแล้วรู้หมด ใช่ลุงซื่อจนเซ่อเฮ้ยลุงซื่อค่ะครูอ่านครูครูใช่เลยคุณแม่คนนพสอนแล้วใครทำคดีผมยังไม่รู้แต่ก็ไม่น่าจะพ้นเขาอะใช่ไหม ได้ไปกี่คดีแล้วทนายรัชพลได้คดีเดียว นะครับพี่ทนายสมเกียรติแล้วก็คนในพื้นที่ช่วยยายรองช่วยเรื่องพี่อ๋อเคลียร์เรื่องพี่อ๋อกับตันเมเดเรื่องผมแล้วก็เคลียร์เคลียร์ทุกอย่าง พี่ทนายสมเกียรติอะ อายุก็เยอะ วัยวุฒิคุณวุฒิ นะครับแล้วเป็นคนในพื้นที่แล้วผมบอกทนายสมเกียรติดวงเขาไม่ได้เป็นแค่ทนาย ถ้าหากทนายสมเกียรติละมึงเตรียมตัวเหอะถ้าเขาได้ขึ้นตำแหน่งขึ้นมาแล้วกูย้ำตลอดปีหน้าจะเปลี่ยนขั้วเขาเย้ยวเย้ยวกันอยู่ในเมืองมึงเห็นกันบ้างไหมไอ้เพนกวินนะ ลุงไม่ต้องเลือกหรอกเอาทั้งสองอย่างแต่อยู่ตรงกลาง ออกมาปกป้องพี่ทนายสมเกียรติบ้าง ปกป้องพระอาจารย์พลบ้างส่วนผมไม่ต้องปกป้องแค่ลุงพูด คนเดียวนั่นแหละยังรักและศรัทธาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เหมือนเดิม ยังรักทนายสมเกียรติเหมือนเดิมก็ออกมาพูดก็แค่นี้ก็จบและจะไปอวยพรวันเกิดใครจะทำแจ่วบองให้ใครกินก็ไม่มีใครว่าอะไรหรอกไม่ใช่ว่าพูดอยู่ทางเดียวอันนี้แนะนำถ้าเป็นผมผมจะทำแบบนั้นใครเห็นด้วยกดหนึ่งใครเห็นด้วยกดหนึ่งถูกไหมพี่อาทิตย์ถูกไหมคุณอิ๋วใครเห็นด้วยกดหนึ่งถูกไหมคุณก้อย ลุงก็สามารถคือลุงก็เชียร์ทุกคนน่ะ ให้มันครบอะหลักๆอะไม่ต้องเป็นผมนะครับเอาแค่สองคนนี้พอแล้วมาดามลาเต้อย่างเงี้ย ปู่มณีอย่างเงี้ยแล้วก็เชียร์เขาแต่ก็บอกว่าผมสั่งใครไม่ได้ทุกคนมีสิทธิ์ของตัวเองแต่ผมก็รักทุกคนที่ทุกคนเป็นห่วงผมผมก็เชียร์ ไม่ใช่เชียร์อยู่คนเดียวและไอ้ฝั่งนั้นแล้วก็จะให้เชียร์อยู่คนเดียวและเขียนแต่ของตัวเองเราเป็นเทวดาเลยคืนหลอนสิบสามอ่ะแต่คนอื่นเป็นขี้เลย เป็นขี้เลยคนที่ช่วยลุงก็เป็นขี้เลย รั้วกูก็รู้ใครทำให้ลุงกูรู้นะรั้วนะใครเป็นคนทำเขาก็ เอฟ ซี ลุงจริงๆซึ่งตอนนี้เขาจะไม่ค่อยเอาลุงแล้ว อยู่สกลนคร เป็นบริษัทเฟอร์นิเจอร์เฮียใส่หมวกโกโบริ รวยมาก ชื่อคล้ายๆลุงอะ ลุงก็คิดในใจเอ้ยคิดในใจคนไม่ได้ฝึกจะรู้ได้ไงขวัญชัย ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมครับกลางๆพูดกลางๆรักทุกคนรักทุกฝั่งแต่มันมันน้อยใจกันได้คนน่ะ ถูกไหมครับ นี่ยังไม่คุยถึงเบื้องลึกเบื้องหน้าเบื้องหลังนะครับเอาแค่เนี้ยเอาแค่หน้าม่านที่เราเห็นเนี่ย ทุกคนรักลุงหมดมาพูดให้ลุงลุงก็ยังไม่ทันได้ขึ้นศาลเลยครับแค่พาไปมอบตัวทนายไหนก็ทำได้ไม่ต้องเก่งไม่ต้องมีชื่อเสียงเยอะหรอก คุณอย่าไปหลง ใครใครคิดเหมือนผมมั่งแค่พาไปมอบตัวกกตูมทนายไหนก็ทำได้ไอ้โจ้ยังพาได้เลย ใครเห็นด้วยกดสอง ยังไม่ได้โชว์ความเก่งอะไรเลยครับศัตรูก็เยอะ ผมพูดอย่างเงี้ย ถูกไหมไอ้โจ้ก็พาไปได้กกตูมอะมอบตัว ก่อนเขาจะมาล็อกเขาล็อกที่บ้านมันไม่เทไปมอบตัวที่กกตูมใครก็พาได้ไม่ต้องรอหรอก ทนายอะ อย่ายุ่งกับกู กูคือเซียนซือ ขึ้นหัวแล้วเนี่ย มาเยอะเลยกูใส่กำไรอาจารย์พลด้วย แต่กูให้เขาไปแล้วนะครับดูปากนะเดชัดๆนะคะ อย่ายุ่งกับกูกูคือเซียนซือ ลูกศิษย์กูอ่ะบ้านอยู่ในนั้นแหละ กระทุ่มแบนแล้วกูจะไปไหนเนี่ยกูจะกลับไหนตอนนี้กูอยู่ห่างจากกกอกแปดกิโลเมตรกูจะกลับกระทุ่มแบนหมู่บ้านพฤกษาวิว ผมไปวางกุมารไว้มันเป็นความเชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อผมเลยรู้ทุกเรื่อง ที่บ้านทนายหน้ามนวันไปตรวจฮวงจุ้ยให้ลูกศิษย์ ลูกศิษย์กูก็อยู่หมู่บ้านนั้นก็ไม่ได้ธรรมดาหรอกนะ หมู่บ้านนั้นนะ กูวางไว้สามตัวใครจำได้กดสี่เสร็จกูก็ไปวางไว้บ้านลุงแล้วกูถอนเคล็ดออกพอกูถอนเคล็ดออกประตูรั้วจะล้มใส่ลุงแล้วก็มีแต่เรื่อง แต่กูวางกุมารไว้เพื่อให้มันส่งข่าว มึงเรียนให้ถึง กูบวชเนนให้มัน ให้มันคอยสอดส่องดูแลปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ทุกคนตาสว่าง กูวางไว้กูพูดกี่ครั้ง เคนณเดชน์ลาเชน จ้าบกว่าจ้องวงจรปิดเยอะเลย เห็นหมดวิญญาณร้ายวิญญาณเหี้ยวิญญาณสัมภเวสี ไอ้ไข่ไม่ได้ขี้ตีนมันหรอก ไอ้สามตัวเนี้ยใช่ตุ๊กตายาง บ้านลุงสามตัวบ้านทนายหน้ามนสามตัวเรื่องมันเลยเกิดแบบที่ให้ให้คุณตาสว่างกันไง ผมมีสามสิบแปดอาจารย์ครับ ผมทำได้มันมี ผมบอกหน้ามนจะออกมาออกมาจริงๆเห็นไหมมาคอมเมนต์ในช่องเจียวบอง ผมบอกดราม่าทนายจะเกิดจะทะเลาะกันจริงๆจริงๆใช่ไหม นะครับ รอดูสามวันมีคนเงิบกูก็เห็นเงิบมาทุกวันนะครับวันนี้เดี๋ยวก็มีคนเงิบนะไม่ต้องรอกูขี้เกียจรอนะครับเงิบกันทุกวันแหละใครคิดไม่ดีแล้วเงิบหมด ใครคิดดีกับลุงป้าดี
เอาละครับขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับผม สรุป การทำนายนะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ